คณะกรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชน เขตพื้นที่ 9 สานพลังภาคีเครือข่าย สร้างการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน เพื่อสุขภาวะนครชัยบุรินทร์อย่างยั่งยืน
ตำบลคุณภาพชีวิตแบบบูรณาการ 1 อำเภอ 1 ตำบลต้นแบบ ที่เชื่อมโยงกับกลไกกรรมการหมู่บ้าน กม. คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับตำบล พชต. คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ พชอ. เป็นมิติการทำงานที่บูรณาการระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน ในการแก้ไขปัญหาให้ตรงกับความต้องการของประชาชน รวมถึงการกำหนดนโยบายสาธารณะในการพัฒนาสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ด้อยโอกาส และกลุ่มที่มีภาวะพึ่งพิง ภายใต้หลักการ คนโคราชไม่ทอดทิ้งกัน ได้กำหนดประเด็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ตามมติของคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับจังหวัด พชจ. และสมัชชาสุขภาพจังหวัดนครราชสีมา โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธาน จัดประชุมเชิงปฏิบัติการตำบลพัฒนาคุณภาพชีวิตต้นแบบ ภายใต้การขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพชีวิตแบบบูรณาการ กม. พชม. พชต. พชอ. พชจ. วันที่ 19 พฤษภาคม 2566 ณ สสจ. นครราชสีมา โดยนายสุภพิมิตร เปาริก รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานการประชุม มีนายสุผล ตติยนันทพร นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา กล่าวรายงาน และวิทยากรบรรยายพิเศษ ดร.คมกฤช ฤทธิ์บุรี รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา ในรูปแบบประชุมกลุ่ม แลกเปลี่ยนแนวทางการดำเนินงานการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามภารกิจ กลุ่มกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน พระสงฆ์ กลุ่มผู้รับผิดชอบ งานพัฒนาทุนมนุษย์ 1,000 วันแรกแห่งชีวิต งานโรคไข้เลือดออก งานเบาหวาน งานผู้สูงอายุ งานจิตเวชและยาเสพติด งานอุบัติเหตุทางท้องถนน และงานจัดการขยะและสิ่งแวดล้อม ในการขับเคลื่อนตำบลคุณภาพชีวิต 1 อำเภอ 1 ตำบลต้นแบบในครั้งนี้ จะนำนโยบายและแนวทางการดำเนินงานไปขยายผลต่อในพื้นที่ครอบคลุมทุกอำเภอ เพื่อให้พี่น้องประชาชนคนโคราชได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไป